ดนตรีและศิลปะทุกชนิดคือการสื่อสาร แต่สิ่งสำคัญเนี่ยคือจินตนาการสัมผัสอะไรได้บ้างจากเสียงเพลง
นี่พ่อจริงๆเหรอ
สิ่งที่พวกคุณได้เห็นเมื่อกี้ มันคือสิ่งที่ผมใช้ทำมาหากินเลี้ยงลูกมาจนโต แต่ถ้าหากว่าใครรู้สึกแปลก จนต้องออกมาโพลธนาให้คนทั้งหมู่บ้านรู้ กูไม่แคร์
ไม่ใช่พ่อเรือง ไม่ใช่พ่อหนูมาลีอีกต่อไปแล้ว
เจ็บเหลือเกิน ปวดเหลือเกิน ฟ้ายังมีที่ว่างหรือเปล่า ไม่อาจจะรู้ฟ้ากว้างเท่าไร แต่ฉันยังร้องเพลงเพื่อไปเป็นดาวอีกดวงบนนั้น
มาลีเริงระบำเร็วๆนี้